สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณ 2
เห็นซ้ำนี่แหม
เอาบีบแต่แต่หล่อนก็บ่นี่เนาะหล่อนก็เสยเนาะ
เราบ่รู้ตัวมั้ง
เนี่ย
นี่ ดีนะเรายังขับบ่ไหวแหม สีครับอย่างลูก
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
บาทหนึ่งสลึงหนึ่งร้อยหนึ่งกับเงินเพิ่น ขับรถมานะคะ มีมอไซค์ทำเงินร่วงนะคะ
ทะเบียน4497
4497เด้อ
ใช่ ไม่เบิ่งทะเบียน
1,500เท่าไหร่นะ1,900 1,900อันนี้กันแลนบ่คิดชีวิตบ่คิดแผลผ่าตัดเจ้าของทันบ่ละเนี่ย
เอาเงินเปล่ามา
แป้งเห็นซ้ำนี่แหม
เอาบีบแต่แต่หล่อนก็บ่นี่เนาะหล่อนก็เสยเนาะ
เราบ่รู้ตัวมั้ง
เนี่ย
นี่ ดีนะเรายังขับบ่ไหวแหม สีครับอย่างลูก
แป๊บนึงลูกแป๊บนึง
บาทหนึ่งสลึงหนึ่งร้อยหนึ่งกับเงินเพิ่น คนมันต้องใส่ คันไหนคันมอไซค์สีเสื้อสีแดงเหรอ
4497นู่นคันนู้น
เขายังบรรลุตัวอีกไม่ใช่1 กอ
ใส่ละมันอยู่ใส่
อู้นั่นน่ะคันข้างหน้าดีแล้วขี่บ่ไหวนะ
บีบแต่เอิ้นก็เสยตื่นเนาะ
ไม่ต้องกดเอากระจกลง
เก็บไว้ก่อน
แต่นั้นทันเนี่ยยายจะเบิ่งเงินเจ้ารู้ว่าซั่นน่ะ บีบแจเอิ้นมา
หล่อนก็เสยตื่น
บีบแจเอิ้น ไป
แม่ขี่ไปดัก
อ้าวยายอันนี้ก็ได้เนาะรถน้ำก้นพุ่นล่ะ
หน้าแล้ว
ห่วย
เอ้า
บีบ
บอกขี่ไปข้างหน้าไปดักข้างหน้าแล้วเราจอด
ไปบ่ได้มันก็มีรถอยู่มันแซงซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้
เหรอ ก็นั่นแหละบอกว่า
โอ้ย บ่แม่นอุบัติเหตุเด้
เอ้ยรู้แล้ว
ไอ้แป้งเอิ้นก็ได้ดอก
เออนั่นแหละ
ย้ายย้ายว่าซั่นน่ะจอดจอดว่าเสีย
เออให้มันไปได้ก่อน เนี่ยชะลอ
เอ้ยมึงก็เลยบ่เบิ่งหยังน้อยเหี้ยนี้มึงเอาใส่ถุงแสดงว่าใส่ถุงเสียกันเอา
พี่คะจอดรถหน่อยค่ะทำเงินร่วง พี่คะจอดรถหน่อยค่ะพี่ทำเงินร่วง
แป้งบีบแต่เราเธอกวักมัน
เออ
เธอกวักมัน
พี่
มันขี่ใช่ปะ
เออเหม็นมากเลย
มันขี่อันนี้ดิ
เขาจะ
ใช่ล่ะ
มันบ่มีหม่องทางกว้างๆอีกนั่น
วักมันมา วักมันมา
ไอ้ลงไปเหรอ
บ่หมองมันลงมา
พี่ทำเงินร่วงค่ะ เช็คกระเป๋าเงินหน่อยเงินร่วงใช่ไหม
จริงๆ
นี่ใช่เหรอ หนูเก็บทันอ่ะ
1,900
ใช่ใช่ได้1,900พอดี
ขอบคุณมากๆเลยนะหนูขอบคุณค่ะเงิน
ค่ะยินดีค่ะ ค่ะ
แดกเอาเนี่ย
ค่าแรงด้วย
แบบมันร่วงแบบตกหมดเลยก็เลยรีบเก็บแล้วก็รีบขับรถตามมา
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่แผลผ่าตัดตรงนี้แล้ว
คือเนี่ยเหลือแค่นี้มันแยกไว้แค่ 60 บาท
โอ้ โอ้
เบิกมาเมื่อกี้2,000เลยขอบคุณค่ะ
ย โอ้ ยค่ะยินดี
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ไม่งั้นโอ้โหแย่
รีบวิ่งเก็บให้เพราะกลัวมันปลิวเข้าปาก
จะเอาไปใส่ กระเป๋าเสื้อแบบนั้นมันร่วง
พี่ใส่ดีๆเดี๋ยวมันร่วงอีกเพราะมันแบบพรุดออกมาหมดเลยอ่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ จ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ค่ะ
แต่ถ้ารถคันอื่นมาคือเขาสบายไปเลย